สวัสดีครับพี่น้องทั้ง YouTube สุภูทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวไก่กสิพามาเบิงมันเด้ออายุประมาณสักสามเดือนครับสามเดือนน้อยๆเนาะ พามาเบิงว่าเป็นจังไดครับหัวมันเนาะแล้วก็สวัสดีพี่น้องที่ติดตามมาประมาณสักอ่าบ่พ่อร้อยคนนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับติดตามไปเด้ออย่าพาเบิงหัวมันเด้อว่าเป็นจังไดเนาะมาเบิงกันครับผมเดี๋ยวทุกคนได้เบิงเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง นี่มันก็อายุประมาณสามเดือนน้อยๆครับนี่ นี่ครับการดินมันแตกนะดินมันแตกเห็นบ่ ดินมันแตกครับพี่น้อง นี่น้องนะดินมันแตกครับเห็นบ่นี่เดี๋ยวให้คนพี่หนึ่งพี่น้องเบิ้งเนาะว่ามีหัวบ่เนาะอายุประมาณสามเดือนเนาะ บอกผู้จัดการมันนะพี่น้องเด้อ เนี่ยเดี๋ยวพาเบิ้งหัวมันครับ ดินเขามันแตกเนาะสงสัยเนาะ ก็เบิ้งส่งครับพี่น้องเริ่มมาแล้วครับอายุประมาณสามเดือนเนาะมาแล้วครับผม นี่นะฮะกับซ้ำนิ้วเนาะ มาแล้วครับอ่าเบิ่งว่าเขาแถบหนึ่งจะมีจักหัวเนาะ สามสามเดือนสามหัวบ่พี่น้อง <laughs> พี่น้องนะผู้ใดที่ติดตามก็ฝากกดติดตามไปเด้อฝากต่อๆกันไปเด้อว่าซอยๆกันติดตามนะครับอืม ให้กำลังใจเลยเด้อ โอ้โหสามเดือนสามหัวพี่น้อง <laughs> นี่นะครับพี่น้องป๋าโถ บ่ได้โกหกนะพี่น้องสามเดือนแท้นี่พี่น้องนะผู้ใดที่ติดตามผมมากกับสิหูอยู่ดอกว่าครับว่าอายุเท่าไหร่แล้วครับผมมาตรงนี้เนาะ อืมฝากพี่น้องติดตามไปเรื่อยๆนะครับอ่าเบิ่งซ่องว่าตัวนี้สิเป็นยังไงเนาะ นี่นี่ นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ วันที่สามเดือนกับซ้ำนิ้วครับสามเดือนสามหัวแล้วพี่น้องเนาะ ทีเห็นก็บ่หลายปันไดครับก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดหัวพี่น้อง เห็นเครื่องเดียวสิบเอ็ดหัวนะครับแต่อีกทางหนึ่งบริเครื่องขวดเนาะเอาแถบเดียวพอ นี่นะฮะอันสามเดือนพี่น้องนะฝากพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับ ติดตามไปเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวไก่ที่เห็นอย่างให้เบิ้งก็ฝากติดตามไปเด้อบอกเราตอนไปนะครับผมรับคลิปนี้สำหรับพี่น้องเดี๋ยวพอไม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ